สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ PODCAST HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรนะครับ วันนี้เอาเทคนิคในการบริหารจัดการคนที่เอ่อเรียกว่าเป็นเทคนิคที่สำคัญอันหนึ่งนะครับ ในหนังสือของ จอห์น ซี แม็กซ์เวลล์ ที่เขาชอบเขียนเกี่ยวกับเรื่องของ leadership นะฮะ ว่าในการเป็นผู้นำที่ดีจะต้องมีคุณสมบัติอย่างไร ต้องแสดงออกยังไงบ้างกับคนรอบข้าง ซึ่งจากเทคนิคต่างๆที่ทางคุณจอห์น ซี แม็กซ์เวลล์เขาให้ไว้เนี่ยก็สามารถจะเอามาประมวลออกมาเป็นตัวหลักๆ ซึ่งผมก็เรียบเรียงขึ้นมาจากแนวคิดของเขาอะนะฮะว่าจริงๆแล้วถ้าเราอยากเป็นหัวหน้างานที่ดี เป็นผู้จัดการนะครับ หรือเป็นผู้บริหารหรือผู้นำ ที่ได้ใจลูกน้อง สามารถที่จะครองใจคนอื่นได้ ไม่ว่าจะเป็นลูกน้องเพื่อนร่วมงานเจ้านายเนี่ยนะครับ เขาน่าจะมีพฤติกรรมอยู่ หก ประการหลักๆ สาม อย่างนะครับ เรามาดูกันทีละเรื่องนะฮะ ประเด็นประเด็นแรกก็คือ เขาคนนั้นจะต้องไม่มัวแต่คุยเรื่องของตนเองให้คนอื่นฟังอยู่ตลอดเวลา คือคนเราอย่างที่เข้าใจนะครับ ก็มักจะพยายามที่จะทำให้คนอื่นเนี่ยมองเราว่าเราเป็นคนสำคัญ ดังนั้นการที่เราพูดแต่เรื่องของตัวเองให้กับคนอื่นฟังอยู่ตลอดตลอดเนี่ย บางครั้งมันทำให้ คนอื่นอาจจะรู้สึกถึงความที่เรียกว่าหมั่นไส้บางอย่าง ทำไมชอบโม้ชอบโอ้อวดในสิ่งที่ตัวเองเป็นนะฮะ เข้าใจนะครับว่าบางคนเขาต้องการที่จะสร้างเครดิตสร้างความน่าเชื่อถือ แต่การที่มัวแต่ยกยอตัวเองให้คนอื่นฟังอยู่ตลอดเวลาเนี่ยบางครั้งมันจะเสียเครดิตมากกว่าที่จะได้นะครับ ดังนั้นถ้าเราต้องการที่จะได้ใจคนอื่น วิธีการก็คือให้คุยเรื่องของคนอื่นนี่แหละฮะ ของคนคนนั้นแหละครับ ในระหว่างที่พูดจากันนั่งคุยกันหรือว่าทานข้าวกันบนโต๊ะเนี่ย ให้คุยกันในประเด็นของคนคนนั้นเป็นหลักแทนที่จะคุยเรื่องของตัวเองนะครับ เคยสังเกตไหมฮะ เวลาไปทานข้าวกับผู้ใหญ่เนี่ย เขาที่เขามักจะได้ใจของลูกน้องหรือว่าคนรอบข้างเนี่ย ผู้ใหญ่คนนี้เขามักจะสอบถามเราว่าเป็นยังไงแบบไหนนะ แล้วก็จะคุยวนเวียนเกี่ยวกับเรื่องของเรานี่แหละนะ เขาก็จะไปต่อยอดของเขาใช้คำถามที่วนกลับมาหาเรื่องของเราอยู่เสมอ ซึ่งถามว่าเรารู้สึกยังไงครับ ผมเชื่อเลยฮะ ร้อยทั้งร้อยเราต้องรู้สึกแฮปปี้มากๆที่ เอ๊ะ ผู้ใหญ่คนนี้เขาสนใจเราแฮะ เราน่าจะเป็น เอ่อ เรียกว่าอยู่ในสายตาเขา โอ้ น่าจะได้งาน น่าจะอะไรต่างๆ นานาตามมา นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงๆ ดังนั้นถ้าเราจะครองใจคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นลูกน้องหรือเพื่อนเนี่ยนะครับ จุดแรกเลยก็คืออย่ามัวแต่พูดเรื่องของตนเอง แต่พยายามที่จะฟัง พยายามใส่ใจเขา แล้วก็ดึงเรื่องของเขา แล้วก็คุยเรื่องของฝ่ายตรงข้ามเป็นหลักดีกว่านะครับ อันที่สองนะครับอย่าฉลาดอย่างเดียวนะฮะก็คือเรียกว่าคนที่จะได้ใจผู้อื่นเนี่ยการฉลาดหรือว่าความฉลาดหรือว่าการศึกษาที่ดีหรือการศึกษาสูงๆอย่างเดียวเนี่ยมันไม่ได้เป็นเครื่องรับประกันว่าเราจะสามารถครองใจคนอื่นได้สิ่งที่รับประกันได้จริงๆก็คือต้อง ทำความเข้าใจ ทำความเข้าใจในนะฮะในสิ่งที่อีกฝ่ายหนึ่งต้องการว่าจริงๆแล้วเขากำลังต้องการเรื่องอะไรเขาอยากได้ประเด็นไหนนะครับเขาอยากให้เราเข้าใจเขาในเรื่องอะไรนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเรา บางครั้ง อี คิว สูงๆเนี่ย สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือเรามักจะตีความเข้าข้างตัวเองนะแล้วก็จะมองว่าจุดที่เราเห็นภาพเนี่ยมันคือจุดที่สำคัญที่สุดเป็นประเด็นที่เป็นหลักที่สุดแล้วล่ะมันเลยทำให้เราปิดหูปิดตาปิดทั้งหมดแม้ว่าเราจะไม่ได้ปิดนะครับในทางปฏิบัติคือเปิดหมดแต่ใจเราเนี่ยปิดอยู่กับสิ่งที่เราคิดมันก็เลยทำให้อีกฝั่งหนึ่งเวลาเขาพูดอะไรมาเนี่ยมันเหมือนกับว่าเราไม่ได้ฟังเขาเพราะฉะนั้นเขาจะรู้สึกว่าไอ้คนนี้ไม่น่าคุยด้วยนะการที่จะได้ใจคนนี้ก็จะหายไปทันทีนะครับเพราะฉะนั้นอย่าเอาความฉลาดนำนะครับให้เอาเรื่องของความรู้สึกใส่ใจอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยแล้วก็ทำความเข้าใจในสิ่งที่เขาสื่ออันนี้เป็นตัวที่นำได้ดีที่สุดนะฮะนี่คือประเด็นที่สองนะครับประเด็นที่สามที่จะได้ใจคนอื่นก็คืออย่าพยายามทำให้คนอื่นเขากลัวเรา คือบางคนเนี่ยโดยเฉพาะคนที่เป็นผู้นำเนี่ยเขาก็จะคิดอยู่ในมุมเดียวว่าถ้าทำให้ผู้ตามหรือลูกน้องเนี่ยเกรงกลัวเรามากที่สุด จะทำให้เขายินดีที่จะยอมตามเราดีที่สุดซึ่งเอาเข้าจริงๆมันไม่ใช่ นะจอห์นซีแม็กซ์เวลล์เขาพิสูจน์มาแล้วนะครับว่าเวลาปกครองคนอื่นโดยทำให้เขากลัวมากๆเนี่ย มันจะทำให้เขาไม่กล้าที่จะทำอะไรแล้วก็ไม่กล้าที่จะคิดไม่กล้าที่จะพูดในสิ่งที่เขาคิดซึ่งบางครั้งไอ้ความคิดตรงนั้นน่ะมันเป็นสิ่งที่ดีที่จะเอามาใช้ในการพัฒนาปรับปรุงวิธีการทำงานได้แต่กลับกลายเป็นว่าลูกน้องไม่กล้าพูดไม่กล้าคิดไม่กล้าทำอะไรเลย นะทำทุกอย่างด้วยความกลัวแบบนี้ไม่ได้ใจแน่นอนเพราะอะไรเพราะสุดท้ายถ้าวันหนึ่งเขาลาออกไปหรือไม่อยู่ตรงนี้สิ่งหนึ่งที่เขาจะรู้สึกคือเขาจะรู้สึกแฮปปี้มากๆในการที่ไม่ได้อยู่กับเรานะมาเจอเราในอนาคตอาจจะรีบวิ่งหนีเลยเพราะไม่อยากจะทักทายแบบนี้คือไม่ได้ใจคนอื่นนะครับอันนี้คือข้อที่สามนะฮะอย่าทำให้คนอื่นเขากลัวเราให้มากนัก ข้อที่สี่เนี่ยอันนี้สำคัญนะครับถ้า เราสามารถที่จะสร้างให้คนอื่นเขายิ่งใหญ่ขึ้น นะในประเด็นนี้คือพัฒนาคนอื่นให้เขาก้าวหน้าได้ให้ความรู้ให้ให้ความสำคัญกับคนอื่นทำให้เขารู้สึกว่าเขามีความสำคัญทั้งในการทำงานทั้งในชีวิตส่วนตัวเนี่ย ถ้าทำแบบนี้ได้เราจะได้ใจคนอื่นทันที นะแทนที่จะเหมือนกับหลายๆองค์กรที่เราเคยได้ยินมานะฮะว่าผู้บริหารเนี่ยพอถึงเวลาที่ลูกน้องหมดความรู้หมดทักษะก็คือเรียกว่าใช้งานจนหมดสิ้นแล้วเนี่ยก็เลยถีบส่งเลยก็คือมองไม่เห็นความสำคัญใดๆนะฮะพยายามที่จะไม่ปฏิสัมพันธ์ด้วยปล่อยให้เขาอยู่อย่างนั้นซึ่งสุดท้ายก็จะไม่ได้ใจนะครับการที่เราจะได้ใจคนอื่นแน่นอนคนอื่นก็ต้องรู้สึก happy ไปกับเราดังนั้นความรู้สึก happy เนี่ยมันเกิดขึ้นได้แน่นอนถ้าเราพยายามส่งเสริมพยายามทำให้เขามีความสำคัญแล้วก็ประสบความสำเร็จในการทำงานอันนี้คือประเด็นที่สี่นะครับสร้างคนอื่น ประเด็นที่ห้าคือปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยหัวใจจริงๆให้ความจริงใจกับเขานะเคยรู้สึกไหมฮะว่าบางคนเนี่ยเอ้ยเขาคุยกับเราเขาให้ความจริงใจกับเรามากๆแบบเนี้ยถ้าเราเซนส์ได้นะครับเราจะมีความรู้สึก happy กับคนคนนี้มากอยากพูดคุยอยากที่จะ ช่วยเหลือในการทำงานทั้งงานทั้งส่วนตัวเนี่ยบางครั้งเดินเข้ามาขอก็ยินดีที่จะช่วยเพราะอะไรเพราะคนคนนั้นปฏิบัติต่อเราด้วยหัวใจจริงๆ ประเด็นสุดท้ายที่สำคัญมากๆที่จอห์นซีแม็กซ์เวลล์เขาให้เป็นแนวไว้นะครับว่าถ้าอยากจะครองใจผู้อื่นเนี่ยข้อนี้อย่าทำเด็ดขาดก็คืออย่านินทาคนอื่นลับหลัง เพราะการนินทานี่มันเป็นอะไรที่แบบ ไม่จริงใจกับคนคนนั้นนะครับ เขาบอกว่าผู้นำที่ดีนะฮะ จะไม่เอาเรื่องราวของลูกน้องหรือของเพื่อนหรือของคนอื่นเนี่ยมาคุยลับหลังคนนั้นถ้าจะคุยจะ feedback ต่อหน้าส่วนตัวเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นคำชมหรือว่าคำตำหนิเนี่ยถ้าเขามีโอกาสเขาจะเรียกคนนั้นแล้วมาคุยตรงๆแต่เขาจะไม่เอออห่อหมกไปกับลูกน้องที่เดินเข้ามาแล้วก็มานินทาอีกคนหนึ่งให้เราในฐานะหัวหน้าเนี่ยฟังแล้วเราเคยเห็นไหมฮะหัวหน้าบางคนก็เอออเล่นด้วยบางทีสนุกสนานไปกับคำนินทาพวกนั้นเนี่ยพอลูกน้องคนที่ถูกนินทามารู้เข้าว่าคนนี้มานินทานายคำถามคือถ้าเราเป็นคนคนนั้นเราจะรู้สึกยังไง ผมว่ารู้สึกแย่ไปเลยนะครับกลายกลายเป็นว่านายที่เราเคยมองว่าพึ่งพาได้กลับกลายเป็นว่าพึ่งพาไม่ได้เพราะฉะนั้นการนินทาผู้อื่นลับหลังเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำอย่างยิ่ง ในฐานะที่ท่านจะเติบใหญ่ไปเป็นผู้นำนะฮะหรือจะไม่ต้องผู้นำก็ได้อยู่ในทีมเดียวกันแล้วอยากได้ใจของทีมงานหรือจากเพื่อนร่วมงานเนี่ยเรื่องของการติฉินนินทาเป็นเรื่องที่ควรหลีกเลี่ยงเรียกว่าต้องหลีกเลี่ยงอย่างให้ให้เรียกว่าหลีกเลี่ยงที่สุดอะครับโอเคนะครับนั่นนี่คือหกประเด็นหลักๆนะครับที่จะทำให้ท่านได้ใจของผู้อื่นมาสรุปกันสักสั้นๆนะครับก่อนจบประเด็นที่หนึ่งก็คืออย่าคุยแต่เรื่องของตัวเอง นะฮะพยายามคุยในเรื่องของฝั่งตรงข้ามนี่แหละครับสองเนี่ยฉลาดอย่างเดียวไม่พอก็คือ ไอ คิว อย่างเดียวไม่พอต้องมี อี คิว ด้วยนะครับ สาม อย่าปกครองคนอื่นโดยการทำให้คนอื่นกลัวเราจนหัวหดไปเลย สี่ พยายามสร้างให้อีกคนหนึ่งเป็นคนที่ยิ่งใหญ่เป็นคนที่ประสบความสำเร็จทำให้เขารู้สึกว่าเขามีความหมายในการทำงาน ห้า ปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยหัวใจจริงๆแคร์เขาจริงๆด้วยความรู้สึกจากใจของเรานะครับ หก ที่สำคัญที่สุดอย่านินทาคนอื่นลับหลัง อย่างน้อยถ้าท่านทำได้ประมาณสักหกประเด็นเนี่ยครับ จริงๆจอห์นซีแม็กเวลล์เขามี หลักการอยู่เยอะนะครับแต่เท่าที่ผมชอบแล้วก็สรุปมาเพื่อมาให้ท่านผู้ฟังได้เอาไปหยิบแล้วก็หยิบไปประยุกต์ใช้เนี่ยนะฮะผมว่าหกประเด็นเนี่ยน่าจะเป็นหกประเด็นที่สำคัญมากๆถ้าท่านทำได้เชื่อว่าสามารถจะครองใจคนอื่นได้อย่างแน่นอนนะครับงั้นก็ฝากประเด็นวันนี้ไว้ประมาณนี้นะครับพบกันใหม่ในครั้งหน้าครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ